ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดี สบายดีอนง
สบายดี
มาแต่ไสนี่
มาแต่นา
เฮ็ดหยัง
เลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงควายป๊าดสุดผู้สาวเลี้ยงควาย คือน่ารักแท้ ฮะ
ฮะ
สุดผู้สาวเลี้ยงควายบ่ดิ ป๊าดครับตั้งแต่ไปยืดผมมา งามครับได้ครับอนง เมื่อนี้พอดีไอ้ มาไอ้หาอนงครับเพิ่นไปแต่เลี้ยงควายก็เลยมาลัดเพิ่นจากพี่ ซื้อ จะเฮ็ดหวานนำได้มื้อนี่ เฮ็ดหวานกล้วยบวชชีเคยกินอยู่บ่ บ่ทันเคย นี่ครับจะพาอนงเฮ็ดหวานกล้วยบวชชีแล้วก็ จะไอ้ ออมแกงปลาดุกใส่หมักเอหมักบวบ บ้านพ่อกรเพิ่นให้ซื้อหมูมาให้ซื้อไข่มาให้ เพิ่นว่าเจ้าบ่อยู่ เจ้าแม่บ่อยู่อนงบ่มีเงิน ดีบ่
ดี
แถมยังให้เงินมาอีกห้าร้อยอีกให้ซื้อไข่ซื้อหมูมาอีกยังบ่พอยังให้เงินมาอีกห้าร้อย
อืม
พ่อกรก็ใจดี ครับขนมข้อยก็ซื้อมาให้เจ้าสิเล่กินบ่
อืม
ครับโอ้ยงามดีเด้อครับสาวเลี้ยงควายอย่างคือสาวเลี้ยงควายที่งามที่สุดในบ้านหนองเดิ่นเด้อครับนี่ อ่า ครับ กลับมาจากไร่จากนาแล้วครับก่อนจะเฮ็ดให้อยากได้กิน ก็ต้องล้างถ้วยล้างบวงเด้ครับ สาวผู้ไทยครับ โอ้ผมงามครับน้องๆอนงครับ ตั้งแต่ไปไอ้ยืดผมมาเนี่ยรู้สึกว่าแปลกตาเลย งามดีๆครับ คุ้มค่าอยู่ตัวนี่ ยอมอดข้าวไป <laughs> ตอนไอ้ตอนนั้นก็ฮู้แม่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าแม่ไอ้ จะไปโดนป่านนี้เนาะอนงเนาะตอนไปยืดผมน่ะเนาะ
แม่น
ก็เลยไปยืดผมเบิดเงินก่อนครับ มันยืดผมแล้วแม่มันไป จะอาทิตย์กว่าแล้วครับเนี่ย บอกว่าวันอาทิตย์หน้าจะมาซ้ำมาสองอาทิตย์เต็มๆเลย ครับป้า ล้างถ้วยมาแล้วก็ ดังไฟหนึ่งเข่าแล้วครับ ต้องมีเข่าซะก่อนได้ยังเห็นนักกินได้เนาะอนงเนาะ
อืมเฮ็ดมีแนวกินบ่มีควาย
อืม ข้าวเหนียวบ่อนงมื้อนี้เฮา
แม่น
ได้ไปดำนาซอยอนงบ่กี่มัดได้กินข้าวนำอนงเบิดปีเด้ครับ <laughs> วิถีชีวิตยูทูบเบอร์ครับสายกินครับ แต่ว่าต้องเป็นคนซื้อกับข้าวกับน้ำเด้อบ่ได้มากินนำอนงซื่อๆเด้อครับนี่ แนวใดแซ่บๆนี่สรรหามาสู่กินได้เนาะอนงเนาะ
แม่น
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมอนงค์ก็ มาเด้อครับซ้ำเพิ่นว่าง เดี๋ยวเพิ่นเรียนหนังสือนี่บ่ค่อยว่างเด้มัน ฮะ
มาแต่
จะลงวัดจะบ่วันพระนี่นะ
โล
ฮะ เออพ้อกันเด้อ วันที่สิบนี่เด้ วันเข้าพรรษา
มีผ้าเด็กๆลงเนาะ
เออส่วนผู้สาวบ้านหนองเดิ่นครับไปลงวัด ถาเบิ่งเด้อครับมีแต่ผู้งามๆเด้วันที่สิบนี่
จะสิพาเขาเทาะ
เออส่วนสะทอกสะหยังลงเด้อ พี่ครับบรรยากาศ ทุ่งนาเพิ่นพี่ครับวัดเพิ่น วัดเพิ่นก็ใกล้บ้าน ครับ มื้อนี้อนงเฮ็ดเมนู แกงปลาเด้อครับ อืม มื้อนี้ลำบากอนงเลยครับมื้อนี้ ได้คั่วปลา ถ้าบ่คั่วก็บ่ได้กินเนาะอนงเนาะ
อืม
แม่ก็บ่อยู่ครับ สาวผู้ไทยแต่งกินเก่งอีหลีครับ
มัน
นี่ครับ
ถ้าหามันจะไปจน
แกงตำเครื่องแกงเลยครับบัด
ผิวอย่างเด็ก
หอมเด้บัด นี่บ่อนงไปที่เห็นไอ้ไปทาครีมผิวขาวนี่บ่ ผิวก็เลยขาวนี่บ่
บริท่า
บ่ได้ทา ปาดครับนะ
เอาท่านี่อ้อแสงเลย <laughs> กันน้ำนั่นกันน้
บ่ อืม ขนาดบ่ได้ทาครีมทาหยังนี่ครับนี่อบอย่างเดียวบ่อนง
ำดอก
ใส่เสื้อแขนยาวอบผิวอย่างเดียวบ่
บ่ได้อบเจอละลา อบก่อนหั่นเลย
อืม คนตั้งขาวเด้ครับอนง คนผิวดีอีหลีครับ
มาเบิ่งน้องอนงตำแจ่วเด้อนี่เด้อ
แต่งอยากแต่งกินเก่งดีนะครับสาวผู้ไทยโอ้ยหอมแล้วอนงมา ปาดครับพุ่นน่ะ
ปลาดุกโลนึงพุ่นน่ะ หั่นเป็นตอนเป็นตอนครับกิน
แกง แกงอ่อมปลาดุก นะ ยกขึ้นขวดลงรถอะน้อง เออ โยนเวลา เฮ็ดหวานเอ้ยกล้วยบวชชีเคยจักเทื่อแล้วบ่น้อง
ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เคยกินอยู่บ่ อ๋อบ่เคยกินอีก
บ่
ปาดครับ
เห็นแต่เขาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ
สาวสาวผู้ไทยเฮ็ดกล้วยบวชชีครั้งแรกเด้อครับนี่ บ้านจะเอิ้นหยัง
หวานกล้วยนะ
หวานกล้วย คนไทยก็เอิ้นกล้วยบวชชี ครับถ้าเบิ่งเด้อครับจะแซ่บบ่ น้องอนงเฮ็ดครั้งแรกเด้อครับนี่ โอ้ หมอแหลกับซ้ายเขาเป็นบ่เยอะนี่ โอ้ครับลูกเพิ่นได้ย้อนอีหลีครับแม่น้องอนง พ่อแม่บ่อยู่เพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดแต่งกินครับ อืม ใส่ติ๊บได้แล้วแหละ
ติด
โอ้ อนงมื้อนี้เฮ็ดทั้งแกงอ่อมปลาทั้งไอ้ ไอ้หยังก็ทอดไข่บ่อนงใส่จักหน่วยมื้อนี้
แม่น ห้า
ห้าหน่วยครับสี่คนกินห้าหน่วย คักนั่นแหละ จวดแล้วบ่นงพอจวดแล้วบ่
เนี่ย
โอ้ อนงจวดแล้วเด้ครับ พุ่นน่ะ เจ้าคือบ่ใส่แนวไอ้รวบผมแน่นง
มันมัดก็ได้
บ่
มัน มันสิเป็นห้อย
โอ้ ยืดผมก็บ่ให้มัดให้นี่เลยบ่
บ่ท้อซะพู้นแหละบ่มื้ออื่นสิซะสิมัดตั้งอยู่
อืม
มัดก็บ่ให้มัดแห้ง
อ๋อ
มันสิกูดคือเก่าแฮ่งกูดกว่าเก่าอีกคันเฮาเฮ็ดบ่ถูกต้องก็แม่น
อืม บ่ อืม
เฮ็ดมาเสียเงินล้าๆโลด
อืมครับ พุ่นน่ะหอมเลยเด้อบัดนี้ โอ้มาเด้อครับมากินข้าวกับน้องอนงสาวผู้ไทยเด้อครับ โอ้ ใส่อนงเบิ่งแหน่งามบ่ เปิดพุ่นน่ะครับ งามเด้อครับ ครับอนงเฮ็ดไอ้หวาน บวชกล้วยบวชชีครับผม อืม อยากกินไข่พะโล้โอะกินกับแกงกะหรี่โอะอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากิน เขาลองเด็กหน่อยลอง กล้วยบวชชีครับเมนูอร่อยซีมึงดูอะน้อง เป็นยังไงขาดหวานหรือขาดยัง
ขาดความ
ซิมน้ำมัน ครับซิมนะครับน้องอนง
น้ำแกง
ซิมน้ำมันตัว ฮ้อนเด้
เคยบ่ผมไม่ใช่
ซิมน้ำมันตัว เป็นไง เป็นไงอนง เป็นไงแซ่บแล้วบ่หวานแล้วบ่
น่าจะยังส้มๆอยู่
ส้มกล้วยเนาะ กล้วยเนาะเอากล้วยสุกมากมันก็เป็นจังซั่นตัว นี่ล่ะเขาเอิ้นกล้วยบวชชีมันออกส้มๆกล้วยสุกเนาะ ฮ้อนบ่ <laughs> ใส่ลง บ่ค่อยเห็นในมุมบ่ดีไว้มุมนี่ เออพูดนะโอ้ยคือขาวออร่าคักแต่ว่า ป๊าด
ตัวจริงดำ
คือออร่าคักแท้ ครับ
ขาวแต่ในกล้อง ตัวจริงดำ
ตัวจริงสวยใสนี่แต่งหน้าแล้วบ่นี่
บ่
บ่ได้แต่งหน้าเลยบ่นี่เออมีแต่เอฟ
บ่แต่
ซีว่าทำไมถึงแต่น้องแต่งหน้าหรือเปล่านะโอ้ยน้องออกกล้องก็ให้แต่งหน้านี่ขนาดบ่ได้แต่งเด้อครับนี่ยืนยันจากเจ้าโตเด้อครับนี่
ทา
บ่
สติ๊กนั่นแหละเยอะ
ทาแป้งอยู่บ่
เฮาบ่ทาแป้งได
โอ้บ่ได้ทาแป้งเด้อครับผิวใสๆเด้อครับนี่เบิ่งนะ
คือว่าแล้ว
มีแต่ทาบำรุงหน้าแต่ฟีบำรุง
เออ เออครับเบิ่งเนี่ย
ไปเพิ่น
บ่ได้แต่งหน้าเด้อนี่
บ่แต่งก็งามแต่ว่าลังเฮือพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ
พูดน่ะขนาดบ่แต่งหน้า พูดน่ะ
ระดับสามสิบลองบอกว่า
ป๊าดครับ
ต้องแต่งนะสาม
อนงมาเสิร์ฟแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับป๊าด
จ้ะ
หน้าใสๆเลยครับบ่ได้ทาแป้งทาหยังเด้อครับมาเด้อกินข้าวกับน้องอนงสาวผู้ไทยเด้อ พูดนะครับโอ้ย แกงอ่อมปลาครับพูดนะปลาดุกกิโลหนึ่งอนงจัดการเลย เหลือไว้กินฮอดเช้าเลยเนาะอนงเนาะ
แม่นฮอดมื้ออื่นเช้าตอนเที่ยงก็ยังได้กินอีกอยู่
อืม ดีแล้วเจ้า ย้อนย้อนแม่เพิ่นบ่อยู่ครับ แม่กับพ่อบ่อยู่เลยได้ มาดูแลน้องอนงเป็นพิเศษครับ เอาส่วนแนวอนง
มาเด้อมากินข้าวนำกัน
ครับ
มากินข้าวนำกันเด้อ
นะครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อน้องอนงโซนแล้วเด้อ ขอแรงกับน้องอนงเด้อ
ผมจะขออนุญาตซิมแกงกับน้องอนงกันเด้อครับเดี๋ยวจะมาคุยกันแซ่บบ่อนง
แม่น
เป็นไงอนงกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
มีหยังกินอีกบ้าน
หวาน
พูดนะครับ
กล้วยบวชชี
หวานกล้วยบวชชีครับผมโอ้ยอนงเฮ็ดครั้งแรกเด้นี่ มันจะออกหวานเปรี้ยวจังซี่แหละกล้วยบวชชีนั่นน่ะ เพิ่นบ่ทันได้เคยกินกล้วยบวชชีนะครับเพิ่นละบ่ฮู้ มันจะออกหวานเปรี้ยวฝาดๆจักหน่อย ครับเออเอาคนละถ้วยแล้วบ่น้อง ครบเลยครับ โอ้นะบ้าหวดครับ
แซ่บ
เออบ้าหวดแซ่บแกงปลาครับ
ผู้ที่สองก็หมดแล้วเนี่ย
ถ้วยตักถ้วยสองแล้วพูดนะอันนี้ถ้วยนี่ก็เบิดแล้วครับพูดนะ
อืมยังเลยแต่โห
เป็นไงสักท้องแซ่บบ่ นานแซ่บแห้งพุ่นนะครับ อนงคักอีหลี ไผวาสนาผู้ใดเนาะอนงเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้
เรามีวาสนา
โอ้ยเนาะ งามก็งามเฮ็ดแนวกินก็แซ่บครับสาวผู้ไทย
วัฒนาผู้นางไก่
อ้าว
ผู้อื่นคือบ่ได้กินข้าว
กินข้าวแล้วก็
ข้าวเพิ่ม
โตคือบ่ได้กินนะโตเราเอง
กินข้าวแล้วก็มีหวานนี่ครับบาดนี้อนงส่วนแน่อนง
มาเด้อมากินกลมตบหวานโกย
เฮ็ดครั้งแรกบ่เนี่ย
แมน
เอาลองเบิ่งแซ่บบ่ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆมันๆรสชาติมันจะ แซ่บเนาะพอกินได้อยู่เนาะ
รสชาติแปลก
อืมแปลกๆแล้วข่อยแต่ว่ามันก็จังซี่ล่ะเจ้าเฮ็ดครั้งแรกมันไผกินก็เป็นรสชาติจังซี่เบิดถือว่ามาตรฐานอยู่เจ้าเฮ็ดน่ะแซ่บเด้อครับน้องอนงครับอ้าวสำหรับเอเอาเฮากินเบิดแล้วยังบ่ได้เบิดเจ้ากินเฮาตัวนี้ยังเหลือขนมอีก
อืม
ป๊าดคือโพดคักแต่ว่า
ของแซ่บของ
อิ่ม
ของแซ่บของหมู
อิ่มแล้วบ่เอาซั่นเอาพ่อน่ะเนาะคันซั่นเอาไปให้เจ้าไปกินหน้าซะเนาะขนมเนาะเนาะบางหวดเนาะ
แล้วแต่
ซื้อซื้อขนมมาฝากน้องอนงครับเอาอยู่บ่อนงเจ้าอยากไปกินหน้าอยู่บ่
อยากเอาไปกินนั่นแหละ
เออเออเอามีขนมอีกสองถุงครับเล่น้องอนงมาไอ้น้องอนงไปกินหน้าซะ
ขนาดเขาเอากินนะ
อ่ะ
ไปเทาะให้ให้เทาะไปได้กิน
เอาสำหรับคลิปไอ้มากินข้าวกับน้องอนงสาวภูไทบ้านหนองเดิ่นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ครับบ๊ายบายนะน้อง
บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับก็จะลาน้องนงกลับแล้วเด้อน้องเด้อกลับแล้วเด้ออ้าวนี่ครับสำหรับเงินโชว์ให้เพื่อนนะน้องสำหรับเงินที่พ่อกรฝากมาให้แล้วก็เงินที่ เอฟ ซี เขาไลฟ์สดมอบให้เขาแลกไปให้น้องอนงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดีใจน้ำเด้ออนงเด้อเอาไปซื้อกับข่าวเด้อเอาขอบให้พรเพื่อนแน่ผู้ที่เพิ่นสนับสนุน
ก็ขอบใจเด้อที่ให้เงินอนงซื้อกับข้าวกินแต่ละมื้อแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
หาเงินก็ให้ได้เก่าๆให้ได้หลายกว่าเก่าถือเลขหกโตเลย
ว่าตัวไหนล่ะน้อง
<laughs> วันนี้เลขออกไปแล้ววันนี้นะ
ออกไปแล้วนี่
ออเลขเลยวันนี้นะ
ยังไงดีออ
ไม่ออก
ครับผมสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่อง ตุ๊กตุ๊ก Family ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายน้อง
บ๊ายบาย